สวัสดีค่ะ พบกับสาวหวึ่ง Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวหวึ่งก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ พาไปที่ร้านกาแฟนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเหมาะสำหรับพักผ่อนและนั่งจิบกาแฟนะคะ มีทั้งร้อนทั้งเย็นและเครื่องดื่มต่างๆ ก็มีหลายเมนูให้เราเลือกนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีดีมากเลยค่ะ สวยงามไปด้วยธรรมชาติ มองไปก็จะเห็นทิวทัศน์ที่เป็นภูเขานะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลย สำหรับร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รสชาติกาแฟก็ ใช้ได้ค่ะ โอเคอร่อยค่ะ ราคาก็หลักสิบนะคะ แต่บรรยากาศนี่หลักล้านเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนที่ผ่านไป แถวนั้นนะคะ ก็ แวะชิมได้นะคะ นี่ก็คือบ้านต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นต้นมะขามใหญ่มาก ฝักดก ฝักดกเยอะมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ชิลมากค่ะ ซึ่งวันนั้นนะคะ สาวหวึ่งก็เดินทางไปกับครอบครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ครอบครัวสาวหวึ่งนะคะ ชิลมากค่ะ รสชาติกาแฟอร่อยมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ หลักสิบแต่บรรยากาศนี่หลักล้านเลยค่ะ ดูนะคะชมนะคะ อยากให้ดูบรรยากาศและ สถานที่รอบๆค่ะ สวยงามมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวหวึ่ง Channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามให้สาวหวึ่ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ